ไม่ว่าศาลปกครองจะชี้แจงว่าเป็นคำสั่งกระทรวงการคลังหรือเป็นคำสั่งศาลปกครองหรือ ไม่ว่ามันจะเป็นคำสั่งใดใครใดใดใดก็ตามเนี่ยเมื่อมีคำสั่งออกมาว่าให้คุณยิ่งลักษณ์ชดใช้ หนึ่งหมื่น กว่าล้าน จากที่ศาลปกครองแถลง กระทรวงการคลังในยุคนี้ในยุคคุณพิชัยชุนหวชิระเนี่ยไม่ไม่ทราบว่าปลัดกระทรวงการคลังเป็นใครนะฮะ กระทรวงการคลังในยุคนี้ในยุคคุณแพทองธารเนี่ย ก็ต้องทำเรื่องถึงคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างเป็นทางการ เพื่อให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมาชดใช้ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทคราวนี้ สำหรับแฟนคลับคุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องเข้าใจในภาพรวมด้วยว่าไอ้ขั้นตอนในการทำเรื่อง เพื่อทวงเงินก้อนนี้จากคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันเป็นขั้นตอนทางพิธีการทางกฎหมาย ที่กระทรวงการคลังยุคคุณแพทองธารยุคนี้ต้องเดินหน้าในการสั่งการทวงเงิน ทางพิธีการเท่านั้น เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรมบังคับคดี ได้ไปยึด อายัดทรัพย์สินคุณยิ่งลักษณ์และของสามีมาแล้ว เท่าที่สามารถยึดได้ยึดมาแล้ว บ้านเข้าใจว่ายึดมายังไม่ได้ขายนี่โชคดียังไม่ได้ขายเข้าใจว่ายังไม่ได้ขายนะฮะ เพราะว่าคุณต้องคืนบ้านให้กับ คุณอนุสรณ์อมรฉัตร ยกเว้นว่าคุณจะหั่นบ้านเป็นครึ่งแล้วคืนให้กับเขาตามที่ศาลแทบจะชี้ ซึ่งถ้าอย่างนั้นก็ก็แย่ เพราะฉะนั้นโดยรายละเอียดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ยกเว้นซะว่าคุณยิ่งลักษณ์จะมาเปิดบัญชีใหม่ที่ไม่ได้โดนอายัดไปแล้วแล้วก็เอาเงินใส่เข้ามาในชื่อคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์คงจะไม่ทำยกเว้นว่าคุณยิ่งลักษณ์จะทำแบบนั้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรให้ยึดเพิ่ม แต่สิ่งในขณะแล้วมันมีงานสองชิ้นที่กระทรวงการคลังต้องทำตอนนี้ ทำหนังสือทวงจากคุณยิ่งลักษณ์อย่างเป็นทางการเป็นทางพิธีการจะได้ไม่โดนกล่าวหาว่าละเลยปฏิบัติหน้าที่ทำตามคำสั่งศาลถึงแม้ว่าศาลบอกว่าไม่ได้สั่ง เป็นกระทรวงการคลังสั่งเองแต่กระทรวงการคลังเขา คำสั่งกระทรวงการคลังถูกเพิกถอนไปแล้วโอเค แต่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งกระทรวงการคลังต้องทำ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะ คนซึ่งเขาจดทะเบียนสมรสกับนักการเมืองเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดทุกคนแต่ละคนเนี่ย บรรดาภรรยาหรือสามีนักการเมืองแต่ละคนเนี่ยส่วนใหญ่นะนะฮะ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย นะอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ ต้องการให้ยุ่งอะไรกับ กระทรวงการคลัง จากที่คุณไปอายัดยึดมาทั้งหมดอ่ะหกร้อยกว่าล้านอ่ะไม่รู้จะเป็นที่ดินหรือจะเป็น บ้านหรือจะเป็นรถยนต์ถ้าคุณไปขายทอดตลาดแล้วเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะ กระทรวงการคลังตอนนี้นอกเหนือจากจดหมายทวงอย่างเป็นพิธีการซึ่งต้องทำเพราะคุณยิ่งลักษณ์เขาไม่มีไม่มีจ่ายหรอก หนึ่งหมื่น ล้านใช่ไหมเพราะคุณไปยึดเขาหกร้อยกว่าล้านแล้วไง กระทรวงคลังตอนนี้ต้องทำแคชเชียร์เช็ค ไม่ได้พูดเล่น คลังต้องทำแคชเชียร์เช็ค ให้คุณอนุสรณ์อมรฉัตรสามร้อยล้าน ไม่ได้พูดเล่นนะ เพราะว่า โดยหลักการ ขั้นพื้นฐานปกติ สิ่งที่คุณไปอายัดและยึดมา ซึ่งเป็นการ declare แถลงทรัพย์สินร่วมระหว่างสามีและภรรยาเนี่ย คุณไปยึดสิ่งที่เป็น technical potential สินสมรสในกรณีที่มีการแบ่งปันกันร้อยละห้าสิบเนี่ยคุณไปยึดจากเข้ามาเนี่ยสามร้อย กว่าล้านบาท คลังต้องทำ cashier check หรือจะกดปุ่มโอนเงินก็ได้ ไปที่สามีคุณยิ่งลักษณ์สามร้อยล้านบาท ไม่ได้พูดเล่นนะครับ การละเมิดสิทธิ์มันเกิดขึ้นไปแล้วตอนที่คุณไปอายัดบ้านเขา รถเขา นาฬิกากระเป๋าอะไรเงี้ยผมไม่รู้คุณไปเอาอะไรมาบ้างอะ ทั้งหมดนั้นคือการละเมิดสิทธิ์หมดเลยเพราะว่าอะไร ที่ผมพูดทั้งหมดนี้มันเหมือนกับว่าสนุกสนานมันไม่สนุกสนานนะฮะ ถ้าคุณมีของซึ่งคุณ เก็บหอมรอมริบมาตลอดชีวิต แล้วจู่ๆพอคุณเล่นการเมืองเนี่ย แล้วคุณทำนโยบายซึ่งเกิดการทุจริตและขาดทุนเนี่ยเสร็จแล้วปรากฏว่าทรัพย์สินของคุณซึ่งคุณมีมาตลอดชีวิตเนี่ยคุณต้องคุณถูกยึดหมดเลย สำหรับผม ต่อให้เขาปล่อยปละละเลย กระทรวงการซึ่งเขาปล่อยปละละเลย yes ผมเห็นด้วยคำวินิจฉัยศาล กระทรวงการคลังในยุคพลเอกประยุทธ์ก็ไม่มีสิทธิ์ไปยึดบ้านเขา เพราะฉะนั้น คุณต้องทำเช็คแคชเชียร์เช็คให้คุณอนุสรณ์อมรฉัตรสามร้อยกว่าล้าน yes แล้วเสร็จแล้วคุณต้องทำหนังสือทวงอย่างเป็นพิธีการเฉยๆไปที่คุณยิ่งลักษณ์ให้มาจ่ายหมื่นล้าน ซึ่งเขาก็ไม่จ่ายหรอกเพราะเขาไม่มีเพราะคุณไปยึดของเขามาหมดแล้ว ส่วนมีคนบอกว่าให้คุณทักษิณจ่ายให้ คุณทักษิณเขาโดนยึดไปแล้วรอบนู้นเนี่ย สี่หมื่นหกพัน ล้านซึ่งรอบนั้นก็ไม่ควรยึด นี่ผมพยายามพูดให้มันแฟร์ที่สุดต่อ ทุกคนนะฮะที่ต้องการยึดหรือไม่ต้องการให้ยึด สำหรับผมจำนำข้าวเนี่ยมันคือ failure ทางนโยบายประเทศไทยเนี่ยเป็น price taker ไม่ใช่เป็น price maker รัฐบาล manipulate private market ไม่ได้ ทำการส่งออกข้าวเสียหาย และผมคิดว่ามันเป็นบทเรียนของนักการเมืองด้วยอย่างไรก็ดี การที่นโยบายมันล้มเหลวหรือบางคนบอกว่ายังไม่ได้มีโอกาสพิสูจน์ว่ามันล้มเหลวแต่ว่ามันก็มีปัญหาเยอะมากนะมันทุจริตได้ง่ายมากทั้งขาเข้าและขาออกเนี่ย มันมี political responsibility ซึ่งซึ่งตามมาแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าคุณไปยึดบ้านยึดช่องเขามาขายทอดตลาดแล้วก็ละเมิดสิทธิคู่สมรสเขาด้วยแล้วเสร็จแล้วถึงเวลาคุณไป ขั้นตอนในการยึดก็เกิดขึ้นหลังรัฐประหารด้วยโอเคอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็ซ้ำเรื่องนั้นก็ได้แต่ว่าผมขี้เกียจพูดซ้ำเรื่องนั้น เพราะมันมีงานที่กระทรวงการคลังต้องทำในเรื่องนี้ แต่สำหรับคุณยิ่งลักษณ์อ่ะไม่ต้องจ่ายเพิ่ม เพราะมันจ่ายเพิ่มไม่ได้เขาโดนยึดไปหมดแล้ว ยกเว้นซะว่าเขาอยากจะไปเอาเงินญาติพี่น้องมาใส่ในบัญชีใหม่แล้วเปิดบัญชี เปิดบัญชีเสร็จแจ้งกระทรวงการคลังบอกว่ามาดูดเงินไปตรงนี้ไป ผมจะเสริมประมาณนี้นะฮะในเรื่องนี้เรื่องจำนำข้าวเพราะเมื่อวานนี้มันเหมือนกับว่ามันมันยังมีความสับสนอยู่ว่าคลังต้องทำอะไรศาลปกครองชี้แจงอย่างนี้กองเชียร์คุณยิ่งลักษณ์เป็นห่วงเรื่องนู้นเรื่องนี้ คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้จะต้องจ่ายเพิ่ม เพราะว่าไม่มีจ่าย แต่คนที่ต้องได้คืนสามร้อยกว่าล้าน technically ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถือว่าเป็นทรัพย์สินซึ่งถือร่วมกันเพราะถือว่าเป็นสินสมรส ถ้าขายไปแล้ว คุณเอานาฬิกาเขากระเป๋าเขาขายไปหรือยังอะ ถ้าขายไปแล้วคุณต้องเซ็นแคชเชียร์เช็คมาให้อนุสรณ์อมรฉัตร ไม่ได้พูดเล่นครับ นะคือคือการละเมิดสิทธิ์มันเกิดขึ้นเมื่อศาลปกครองชี้ชัดและสั่งเพิกถอนคำสั่งเดิม ถ้าศาลปกครองไม่ได้วินิจฉัยเกี่ยวกับการกันส่วนของคู่สมรส และถ้าศาลปกครองไม่ได้สั่งเพิกถอนคำสั่งเดิมผมจะไม่พูดทั้งหมดนี้ ศาลปกครองเปิดประเด็นนี้เองไงพอเปิดประเด็นนี้เองมันเปิดโอกาสให้ผู้ซึ่งเป็นคู่สมรสเรียกร้องความเป็นธรรม และถ้าถ้าคลังไม่ยอมทำนะฮะถ้าวันนี้ปลัดคลังหรือรัฐมนตรีคลังไม่ยอมทำนะ คุณอนุสรณ์ก็ฟ้องศาล ฟ้องปลัดคลังเนี่ยแหละฟ้องรัฐมนตรีคลังเนี่ยแหละเป็นรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละ งานนี้มันไปได้เรื่อยๆฮะ